สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับเราแล้วนะคะร้านบอยไฟดีดนะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดลพบุรี แถวเขื่อนป่าสักนะคะ ลูกค้า มี ไฟปัตตาเน่อยู่แล้ว อันนี้จะทำไฟปัตตาเน่เป็นไฟวิ่ง แล้วก็ให้เราไปติดนีออนให้นะคะนีออนรอบคันเนาะ นี่วันนี้ออกเดินทางสายหน่อย ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่า จะเป็นประมาณไหนแล้วก็อันนี้สติกเกอร์ใหม่ของเราของร้านเรานะคะ เป็นงานตัดนะ ถ้าใครสนใจสั่งได้นะคะ งานตัด โอเค เดี๋ยวไปดูตอนที่ถึงบ้านลูกค้าเลยแล้วกัน วันนี้เรามาทำคันนี้กันค่ะ ทำแค่ปัตตาเน่แล้วก็เดินนีออน
ไปดีกว่า
ฮะ
โครงอ่ะ
โครงจะมา อันนี้ช่างบอยถอดโครงหลังคาลงนะคะ เรา ขี้เกียจไปถอด ข้างบน ก็เดี๋ยว ถอดออกมา ตัดสายทิ้งแล้วเราจะย้ำหางปลาใหม่นะคะอันนี้ โอเค เสร็จเราก็จะเจาะใส่ไฟวิ่ง อันนี้ก็เป็นสายที่เราใช้นะคะ เป็นสายชุดใหม่ ส่วนปัตตาเน่ก็ฝังไฟวิ่งแล้วก็เป็นระบบปลั๊กเลย นี่นะคะ ทำหน้าใสเลย ดูแลง่าย service ง่ายค่ะแบบนี้ ช่างบอยเดินนีออนนะคะ รอบคันไปหมดไปกี่ดวงนะ หมดไปกี่เส้น
12
12 เส้น หลอดชนหลอดเลย โอ้ยตกใจนึกว่า อันนี้เราเหลืออะไรนะพี่บอยยังไม่ได้ยกโครงขึ้นเนาะ เดี๋ยวยกโครงขึ้น แล้วก็เหลืออะไรอีกนะ สวิตช์ทำหมดแล้วใช่ไหม ก็เหลือแค่ยกโครงแล้วเจ้าก็จำปะล่ะ นิดเดียวนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ติดใต้ซุ้มล้อด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวต้องยกมันมองไม่เห็น อันนี้นีออนสีชมพู คือถ้าหลอดขาดก็สั่งกับเราได้เลย เดี๋ยวเราย้ำหางปลามาให้ลูกค้าก็เปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้เรานี่ทำแบบนี้ประมาณนี้นะ อันนี้นีออนนะคะ โค้งซุ้มล้อได้
มันเปิดได้แต่ว่ามันลำบากครับ
เอาอะไร
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว ไม่ได้ฝืนเข้าใช่ไหม
ไหนน็อตอยู่นะ
นี่ น่าจะตรงเพราะตอนผมถอด ตรงไหมครับ เดี๋ยว นี่พี่ นี่
เสร็จแล้วค่ะ
อันนั้นมันไปเข้าไงนะพี่เดี๋ยวเชื่อมกับ Wi-Fi พี่เดี๋ยวผมพา
อันนี้ก็เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าการเล่น
นี่
นีออนติดเสร็จหมดแล้วเนาะ นีออนสีชมพู ซุ้มล้อ รอบคัน สว่างสว่างเลยนะคะเนี่ย สว่างมาก ถ้าติดข้างหลังอีกยิ่งสว่าง ไปดูไฟวิ่งเนาะ เหลือจำไฟเลี้ยวเหรอ
อืม
จำไฟเลี้ยวก็เสร็จแล้ว นี่ลูกค้ามีปาตาเน่เองนะคะ
รวยไหม พ่อ จับไหม